หนึ่งสองไปเลย เอา <laughs> คือผมไป เอาไป เออ
เออไปนำกันอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปไปน้ำกันไปน้ำหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เออ
คือจูดบังไฟนี่พี่น้องไง หนึ่งสองสาม ฮึบฮึบ ใช้เอา
บ่ไปบัดนี้
ฮึบ เออ
พ่อไป
มา หนึ่งสองพร้อมหนึ่งสองสามไปฮึบ ไปน้ำกันอีกเลย อ้าวพี่น้องเอ้ยผู้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเองกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าเตียงก็ มาอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะตลาดอ่าบ้าน ปลาไหลพี่น้องเอ้ยคือเก่าเนาะตลาดน้อยบ้านปลาไหลคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีเห็ดมีหอน หลายอยู่ ฤดูเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดออกเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าเตียง สิพาพี่พาน้องเลาะไปซื้อนกพี่น้องเอ้ยนกอ่าทั้งป้ามะลิเพิ่นให้บ่เตียงซื้อนกปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งนำกันเนาะว่า เอ่อสิมีหยังขายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนก็ตกเนาะยังหากระยุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังเปียกๆอยู่ ไปภาพอาจจะมืดๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่ามันสิมีหยังขายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยในตลาดนี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้โธ่ มีตั้งเฮ็ดเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ
เพิงเฮ็ดละงู
โอ้
เฮ็ดละโง่
ขายถาดเท่าไหร่นี่
เศร้าหาสามสิบ
สองห้าพัน ป้าพี่น้องเอ้ย ก็พอกินอยู่เนาะ
แม่ซื้อซอยได้
อ่า
ซื้อเนี่ยนะบ้ามื้อหนึ่งจำแก้วจำจู
ถาดละสองห้าพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ
ได้หลายเนี่ยพอกินอยู่ได้
้ ว่าจันมาเบิ่งแน่
สบายดีพ่อพี่น้อง
<laughs>
โอ้เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดละงู
โอ้ต้มมีแต่ไข่เนาะ
ถาดสองห้าพัน
เนาะห้าพันกีบ พี่น้องเอ้ย พอกินอยู่เนาะ
อืมคักคักคัก
สห้าพัน
คักอยู่พี่น้องเอ้ย
สห้าพันกีบ
โอ้เนาะ
นี่มีแต่ดอกใหญ่
เฮ็ดละงูพี่น้องเอ้ย
ๆนี่ก็ซ้ำกันบ่
อืม
ตัวนั้นเช้าก็ได้ตัวนั้น
นี่ซาวก็ได้
อืมเฮ็ดหยังอันน่ะเนาะ
ก็ได้เฮ็ดน้ำเพิง
น้ำผึ้งหวาน
อื
สิบห้าพันก็ได้
ม
พี่น้อง
โดยโดยโดย
โอ้แม่ค้าตัวนี้สบายนะลดลงได้เลย
หลุดลงไปหาเองบ่เด้อจังว่า
แม่ค้ายากลูกนะ
อ่ายากลูกซ้ำอ่
อืมแม่ค้าน้อยแม่ค้าลูกน้อย
ซื้อซอยนะนะเบา
า เอาสาวโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะแล้วยากลูกน้อยซอยแล้วก่อนเนาะ
นี่ก็ได้
อ่า
อยู่คนละที่บ่ต้องเข้ามาดอก
อืม
เอาถาดหนึ่งบ่
โดย <laughs> เอาสองถาดก็ได้เนาะอ่าซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ลูกอ่อนเนาะ
โดย
โอ้แม่ลูกอ่อนมาขาย ไปหาเองบ่หรือไปรับมาบ่
ไปรับมา
โอ
เพราะว่าค่าลูกน้อย
้
ได้โอ้ไปหาได้ได้เนี่ยอุ้มลูกให้ยุ่งกินแหละน่ะ
ได้กำไร
โดยจันว่าอุ้มลูกบุป่าโลดอ้าวโดยขอบใจขอบใจ
ใจเด้อ ใจเด้อมันมา
ไป พี่น้องอ้าวมันมันแสดงว่าหากะมาบ่นี่
มาเลย หาก็ได้นี่แหละ
อ้า ว
มืดมือเนาะ
เอา
สร้างว่าแท้บาดนี้
มามาถ้าเดียวเฮาสิซอย
อ่าบ่จันก็เออเอาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย เอา
สองถาดแน่มาอีหลีเด้นี่สิเบิดเลย
ซอยสองถาดเนาะ
โอ
แยกกัน้เนาะอันนี้เห็ดน้ำผึ้ง
บ่ใส่กันเนาะ
เนาะ
ใส่กันรถมันจะเป็นยังบ่ตีกันดอก
อืมอันนั้นอันนั้นถาดสิบห้าบ่เพิ่นว่าเพิ่นรุดนะ
แม่นสิบห้าใส่เจ้าห้าเป็นสี่สิบ
ป๊า
เก้าสิบห้าสี่สิบ
สี่สิบพัน
อืม
สี่ห้า
ยังเหลือสองถาดปานนี้เนาะเออ
พอดีเมื่อแกงแรงดอก
ซอยซอยเพิ่นก่อน
โดยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้กินเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าแกงอีกแล้ว
แกงอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
แกง กินแต่เห็ด <laughs>
เออ แซ่บอยู่
เออโดยโดยเอา
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้ย
เจ้าเจ้า
หลาย
โอเคไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ ฝนก็ตกเอ้อกระทึกนึกน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ภาพจะมันมืดแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวโธ่ เฮ็ดหลายยามนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า จักสิกินหยังกินยาพี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ เห็ด ป๊ามีฮอดเห็ดปงเห็ดปวกอันนี้เนาะ
มาซื้อซอยเฮาแหน่อ้าย
โดยโอ้ย ขายคุเท่าไหร่อันนี้เนาะ
งามคือผู้เจ้าเลยเฮ็ดปวก
บ่ป๊าเห็ดละโงกก็บักงามๆหนึ่ง
แม่น
ขายแนวใดอะนะฮะเนาะ
อ่าห้าสิบพันโลหนึ่งอ้าย
เห็ดละโงกหะบ่
แม่นโลไป
ป๊า โดยโดยพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีเห็ดก็ได้เนาะ
อ้ายซื้อเท่าใดนี่ค่ะ
อืม
อ่านมาซื้อซอยน้องแหน่
โด
ราคาเดียวกันอ้าย
ย อ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดแต่หอนเนาะหลายดีดอ ป๊าทิโต
เฮ็ดได้หลายค่ะ
อืมเห็ด หลายพี่น้องเอ้ย อืม เห็ดปวกเห็ดละโงกเนาะ ป๊าโธ่ โหเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ เห็ดปวกนี่สิแพงกว่าเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะอืม คุเท่าไหร่เนาะอันนี้
เส้นสาม
คุละแสนสามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ่อหรือว่าประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะโอ้อันนี้ตัวบานมันอันนี้พี่น้อง คุเท่าไหร่เนาะอันนี้ คุละห้าสิบอืมร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย คุหนึ่งเนาะตัวนี้ก็พอกินอยู่ โอ้ มีแมงดอกแมงดาอีกได้พี่น้องเอ้ยตายแล้วบ่แม่ ตายแล้วเนาะอ๋อขายแนวใดเนาะนี่
สามตัวสิบพัน
สามตัวสิบพันพี่น้องเอ้ยแมงดา
มึงด่า
อืมใช่เจ้ามากินอยู่บ่แจ่วแมงดาบ่จัน
มักอยู่พี่น้องเนาะ
อืม เมื่อตำนี่เนาะ
เป็นแหละขายตัวหาพันก็จะมาซื้ออะไรแปดแสนกีบ
อื ม
โด โอ้โธ่
โดย ลองดู
เฮ้ยมันตอด มันตอดมันตอดบ่เป็นหยังบ่นี่
สิตอดยังตาย
<laughs> มันตายแล้วเฮ็ดคือว่าจันกะ
ตายแล้ว มันเรามันตอด
แมงดาแมงดาตายแล้วเฮ็ดตอด
ตอดมือเงาะได้นี่เนาะ
อืม โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีทั้งอึ่งทั้ง ปลา <laughs> หลายดีนี่พี่น้องเอ้ย ป๊อทั้งอึ่งทั้งเอียนหรือว่าปลาไหลพี่น้องเนาะ มีครบเบิด โอ้โต ทั้งตอกทั้งเต่าพี่น้องเอ้ย อาโธ่ อืม ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทุเรียนก็ภูส่ำแขนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โพดโพ ป๊าโธ่ มีแต่บักใหญ่ๆหนึ่งอันนี้เนาะ โอ้ยบ่มีเงินซื้อหรอก แพงโพดเนาะพี่น้องเนาะนี่สองแสนพู้นพี่น้องเอ้ยอันนี้ อืม
ลูกซื้อดอกไปปล่อยว่า
โอ้ไปเบิ่งนกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขายโตเท่าไรนกหาอ้าย
ต้นละเศร้าหาซื้อไปปล่อย
เช้าห้าพุ่น ปอกะลุดให้แหน่ซื้อไปปล่อยก็ได้
เอาเอาจากกัน ต้นละเศร้าไปเอา
อื
เอาประจำซื้อไปปล่อยมันเนี่ยมื่นวันชิ้นเนาะหมื่นเนาะ
ม แม่นแม่นแม่น
ปล่อยทำบุญทำทานไปมี ทำธุรกิจจะลื่นไหลปล่อยเต่าปล่อยเอียนได้
อืมนกเขาเนาะ
ฮะ
อืมโดยโดยเอาให้เราจักจักหกตัวก็ได้อ้าย
โอ้หกตัวเนาะเอา
หกตัวเอาให้มันเป็นสามคู่นะ
ผู้แม่น
โดยโดยโดยโอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังน้อยอยู่นี่เนาะ ปล่อยบ่รอดหรอกอันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
ไปปล่อยไปเอา
อืมโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะชื่อชื่อนกนี่แหละไปปล่อย อืม นกเขา อืม
ให้ปล่อยวันวันวันชิ้นได้หมื่นได้ปล่อยนกปล่อย
อืม กระตุ้งกระต่ายนี่บ่แม่นบ่แม่นแนวปล่อยดอกนี่เนาะ
กระต่ายเนี่ยเขาซื้อไปเลี้ยงให้สวยงาม
เออเอาเอาตัวใหญ่ๆเด้อให้เราเด้อ
เฮ้ยลูกแล้ว ลูกแล้ว ตัวละแสนหา แสนหา แม่นละ
อืม อันนี้ปล่อยนี่บ่รอดดอกนี่มันมันยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ บ่ได้มันคือ
อื
สามหาใครเล็ก
เราหาได้
ม
เอาจะโต๊ะบ่เตียง
ฮะเอาหกโตพี่น้องเอ้ย
โอ้
ปล่อยสามคู่เนาะเออ
กูเนาะ เข้า
ตัวละสามพัน
ตัวละสามพันตัวละสามพัน
สามพัน เป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม จักโตแล้ว
สี่ สี่ทั้งสอง
สี่ยังสองตัวนี่นี่ตรง
อ่าตัวทำงาน
ตัวตัวตัวผู้กับตัวแม่ซับกันเด้อ
แม่นแม่นแม่นเนี่ยนี่ตัวผู้สีเทา
อ๋อ
นี่
เออเอาสามคู่โอ้พอดีเลย
นี่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ตัวผู้
พี่น้องเอ้ย อ๋อ
ตัวผู้เออสีเทานี่มันเป็นตัวแม่
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย โอ
นี่ก็ หก้ตัวหกตัว
หกตัวเนาะสามคู่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีมีงูสิงมีเต่าปล่อย
อ๋อ
มีเออกระบวนจะปล่อยแล้ว
โดยเอาอ่าเท่าไรน้อยตัวนี้เนาะ
อันน่ะอ่าแสนซาวบ่
แสนซาวเนาะโดยโดย
แม่นแม่นแสนซาว
แสนซาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีวันศิลปล่อยนกปล่อยหนู
วันศีลแล้วมื้อนี้เนาะโอ้ได้บุญหลายได้พี่น้องเอ้ยเอา
มื่นมื่น อ่าขอบใจ
โดยโดยเอา
แสนซาว
เอาแสนซาวโอ้ยลืมแม่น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 โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่ามัน แม่นแม่นอ่า ขอบใจอ่าบ่เป็นหยังเอา
อาสะไอ้
ทำบุญกัน
เอาให้เฮาเบิดชาลุดในกว่านี่ เอาตัวน้อยๆนี่ ขี้บาปมันนะพี่น้องเอ้ย
เอาแสนแปดแสนแปดไปเอาโอเค
แสนเบิดหันแสนแปด
แม่นแม่นแม่น
โอเคโอเคมาเอามาให้เฮาก่อน
เอาเดี๋ยวขึ้นขึ้นก่อน
คืนก่อน
อ่า
เอาให้มันเบิดเลยซะพี่น้องเอ้ยเนาะขี้บาปมันเนาะ
อ่า
อ๋อปล่อยเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอเคได้
สิบโตพอดีเนาะโอเค
แม่นแม่นสิบโล
โอเคพี่น้องเอ้ย อ่า แสนแสนแปด แสนซาว อีกสี่โต มันถึกโตเท่าไรอีกสี่โตนั่น
มันหมดหมดหมดตัวเศร้าประมาณสิบเจ็ดอ่า
โตสิบห้า
ถึงตัวสิบห้าทำนองขากาบุญนำกันเด้เป็นอ่าคนค้าก็อยากได้บุญคือกันนะ
โอเคโอเคแมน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  โอ้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่ได้ตัวที่ก็จะบ่ขายดอกขายคู่ห้าสิบ
อ่า อ่า เอาบุญน้ำกันหน่อยเนาะ
บุญนำกันแหละ
โดย สิบโตพี่น้อง
สิบโต
เบิดเลยเบิดหังเลย
อ่า
เบิดคอกเลย เออเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเอา
อ่า
เอาแสนแปดเนาะ
พูดกับพูดแสนแปดขอบใจขอบใจแล้ว
โดย <laughs>
แป๊บหนึ่ง
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้นกเขาสิบโตเนาะ มันต้องไปเป็นของเขาแหละบ่แม่นนกเฮา <laughs> นกเขาพี่น้องเอ้ยเอานกเขาไปปล่อยเนาะสิบโตพี่น้องเอ้ยห้าคู่เนาะ
อ่าขอบใจขอบใจ
เอาขอบใจหลายๆอ้ายเด้อเดี๋ยวเอาบุญน้ำกันเนาะ
ขอบคุณขอบคุณสุขภาพแข็งแรง
เพิ่นก็ลดให้พิเศษพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิดนี่ก็
รับธุรกิจกา
หนึ่งแสนแปดสิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณห้าร้อยบาทได้เบิดนี่พี่น้องเอ้ย โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเอาขอบใจหลายๆได้เด้อโดยไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขอบใจ
โอเค อ้าวเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยลายอีหลีนี่สัตว์นี่เนาะ โอ้พี่น้องเนี่ยพาเลาะเบิ่งสักเล็กสักน้อยเนาะเดี๋ยวก็ อ่าสิไปเอาสัตว์ไปปล่อยก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ค่อยค่ำลงแลงเนี่ยเนาะ ใช้หมกม่วงใหญ่ฮะเพิ่นโอ้โฆษณาหมกม่วงใหญ่พี่น้องเอ้ย มากเท่าไรนี่ฮะ ขายเป็นโลบ่ อ๋อสองโลสิบห้า
ไปก่อนบัดนี้
โดยเอาซอยสองโลก็ได้เอามันสุกแล้วบ่นี่ฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ
นั่นแหละหน่วยน้ำเจ้าเอารถ
นี่นะจะเลือกใหญ่ๆลูก
อ้าว มันบ่สุกมันน่ะสิกินแซ่บบัดนี้เนาะ
ซอยนะกว่านี่นะเซนหา
อ้าวๆถ้าให้มันสุกก่อน โอ้แสดงว่าข้อยซื้อมื้อนี้ต้องท่าก่อนว่าจะได้กิน <laughs> ตายแล้วนี่ข้อยจะกินให้ได้ได้ฉบับนี้ พี่น้องเอ้ย มีค่าเพิ่นก็สร้างเว้าเนาะ ซื้อ
ไปเอาไว้แล้ว
อ่ะสองโล
เอาสามโหลดนะเด้อ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็บ่เตียงสิฟ้าวเอานกไปปล่อยก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวจะมันตายเนาะฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามืดฝนเนาะพี่น้องเนาะไปไปปล่อยนกน้ำกันพี่น้องเอ้ยบ่เตียงไถ่ชีวิตนกมาสิบชีวิตพี่น้องมื้อนี้หรือหรือว่าห้าคู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เจอกันอยู่ป่าพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ไปบ่จ๊ะ
ไปไปพี่น้องเนาะคนกสิมาแหละผู้
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ มาฮอดป่าหม่องปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะเฮาได้นกเขาจำนวนสิบตัว ไถ่ชีวิตมาวันศีลน้อยวันพระน้อยพี่น้องเอ้ยวันนี้กันเนาะปล่อยชีวิตเพิ่นเอาบ่จันเจ้าได้หยังเจ้ามาปล่อย
งูพี่น้องเอ้ย
งู
งูสิงสองตัว
ป๋อ
สองผัวเมียเนาะ
โดย
ตัวคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยว่าจันปล่อยมื้อนี้
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ ตัวบักใหญ่
ป๋อบ่
ราคาก็แพงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แสนแสนแสนเก้าบ่อ๋อ
แสนเก้าสิบพัน แสนเก้าสิบพันก็ถือว่า
แสน
โอ้จักร้อยเป็นเงินบาท
ห้าร้อยบาท
ประมาณห้าร้อยบ่
แม่น
โอ้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าแพงอยู่
ปล่อยสองชีวิตมื้อนี้ <laughs> อ่าก็เป็นเงินของอันเอื้อยเอื้อยดีดีอยู่ทางต่างประเทศพู้นเนาะวันเกิดเพิ่นอ่าก็สิทำบุญให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
สองชีวิตเนาะ อื ม โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ย
โดยทั้งบ่เตียงเด้อค่ะ
ห้องบ่เตียงกับนกสิบตัว
โอ
เป็นเงินของป้ามะลิเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
้ โอ้พี่น้องเอ้ยสิบตัว
สิบตัวพู้
อ๋อ
บ่เตียงสิขึ้นเทิงฟ้าได้บ่นี่น่ะบ่จันเด้ย
อาจารย์ไปตามดินพี่น้อง <laughs> โอ
<laughs> บินขึ้นฟ้าได้บ่นี่เนาะ
้
เออไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเนาะ
พี่น้องเอ้ยไปซะเนาะไปปล่อยนำกัน
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็ ป้าพี่น้องเอ้ย สิบตัวเนาะ นกเขานี่มันง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับบ่เตียงแต่ก่อนนี่เพิ่นสิจับมาได้นี่เนาะ มันง่ายๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นเพิ่นว่าสีขาวกับสีแดงนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวบ่เตียงก็
ตัวเมีย
สิปล่อยคู่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเป็นคู่
นี่แหละปล่อยคู่กันแล้วก็สิให้เพิ่นไปเป็นคู่เนาะเพิ่นผัวเมียเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ก็เอ้ามื้อนี้วันศีลก็ ขอให้โชคให้ลาภให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเนาะเงินทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็เป็นของป้ามะลิอยู่ทางฝั่งไทยอยู่มินบุรีพี่น้องในกรุงเทพมหานครเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงปล่อยชีวิตเพิ่นจะปล่อยนกวันนี้บ่เตียงก็จัดให้พ่อแม่พี่น้องเลยสิบชีวิตเนาะ ไปหนึ่งสองไปเลย เอา <laughs> คือผมไปเอาไปเออ
เออไปนำกันอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปไปน้ำกันไปน้ำกัน
โอ้
เออแจ๋ว
โห
โอ้คัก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 
โอ้
มามาจันเอาอีกเอาอีก
เอาเอาต่อต่อ
เอาอีก คักแค่นี้
เพอมันก็ สิค่ำแล้วเนาะเพิ่นก็สิได้ไปหาหม้องหาบ่อน
ที่คำ แมนแมนแมน
เออ
มา ใจเย็นๆไอ้น้อง ได้ไปแน่นอน พี่ไม่ทำอะไรหนูหรอกมา เด้อ
เออ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม คือจูดบังไฟเลยพี่น้องเลย หนึ่งสองสาม ฮึบ ฮึบ ใช้เอา
เอา บ่ไปบาดนี้
ฮึบ เออ
โอ้พ่อไปนำกันเด้พี่น้องเอ้ย
ไปน้ำกันผู้ผู้โอ
เออก็ถือว่าเป็น้คู่กันดีๆเนาะ
คู่ไฟคู่มัน
โอ้
แจ๋วแบบนี้คัก คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
มันคือเพิ่นเฮ็ดมาจัดสรรเนาะคือเป็นคู่แท้บ่จัน
เนาะ
พอดีเป๊ะเลยได้นี่นะ ห้าคู่พอดีเลย
เออ
เออนี่นี่อันนี้ก็คู่นึงนี่พี่น้องเอ้ย
แม่
สีแดงกับสีเทานี่เนาะ
ตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ตัวผู้ตัวเมียนี่อันนี้สีแดงอันนี้สีเทาพี่น้องเอ้ยนี่ตัวผู้ด้วยใช่ไหม <laughs> มาเสียงบ่ฮู้เนาะเดี๋ยว
อันนั้นน่าจะเป็นตัวผู้เนาะ
นี่ตัวผู้เนาะ
เออตัวผู้สีแดง
นี่ตัวเมียพี่น้องเอ้ยตัวเมียเนาะมา หนึ่งสองพร้อมหนึ่งสองสามไปฮึบ ไปน้ำกันอีกเลย อ้าวพี่น้องเอ้ยผู้ โอ
โอ้
้
อ้าว ยังอีกสองคู่
ยังอีกสองคู่พี่น้องเห็นไหม เอาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวน้อยแท้นี่
เออ
นี่ตัวผู้นี่ตัวน้อยอีหลีไอ้ตัวตัวเมียนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยสงสัยเรา ขาดสารอาหารอยู่ <laughs> ตัวผู้บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
เอา เออ
เอาเอาเอาให้ตัวแม่ไปก่อนนะเพิ่นน้อยอ่ะหนึ่งสองฮึบ เอา
เอา
คือบ่ไปอันนี้
บินตกนี่นี่พี่น้อง
บิน <laughs> เอาไปน้ำกันใช่เอาอ่านไปแล้วผู้
โอ้
โอ้ตัวนั้นพี่น้องเลย
ไม่ถูก อันนี้เพิ่นยังน้อยอยู่
เอา ยังน้อยยังน้อยยังน้อยเดี๋ยว
ปีกยังบ่หันปานใด
เดี๋ยวเพิ่นก็ไปพี่น้องเลย
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้เพิ่นย่างอยู่พี่น้องเบิ่งอยู่
เออ เพิ่นเพิ่นบ่อยากบินน่าจะบินได้อยู่
นั่นแหละพี่น้อง
มา สองตัวสุดท้ายพี่น้องเนาะ หนึ่งสองสามปึ๊บปู เรียบร้อยพี่น้องไปน้ำกันเนาะ โอ้บ่เบิ่งตัวนี้บ่จัน เพิ่นคือ
ว่าเพิ่นเพิ่นยังน้อย
เออได้อยู่บินได้อยู่บินบินบินไปอยู่อ๋อแต่เพิ่นยังน้อย
บินได้อยู่บินได้ ใส่ลูกลูกเพิ่น
ลูกเนาะเพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นยังบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
ลูกเนาะ โดย
อ่ะต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทำบุญในครั้งนี้หรือว่าปล่อยสัตว์หรือว่าปล่อยนกนั่นแหละจำนวนสิบชีวิตหรือห้าคู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณทางป้ามะลิเนาะอยู่ทางมินบุรีกรุงเทพมหานครประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยและครอบครัวเพิ่นเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะป้าได้ทำบุญทำทานกะอ่าขอให้ครอบครัวป้าจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเด้อป้าเด้อเนาะมื้อนี้ก็วัน วันพระน้อยหรือว่าวันศีลน้อยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็วันศีลใหญ่เนาะขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดครอบเบิดครัวสาธุได้ปล่อยสัตว์ไว้ในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะค่ำมืดตื่นตาแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงกับอาจารย์ก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย